ในวันนี้ พวกเราจะมาลองใช้ไดกิคลีนน้ำยา ทำความสะอาดอเนกประสงค์ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง แล้วก็ถูได้ทุกพื้นผิว เจ้าโมโม่เนี่ยมันชอบฉี่เลอะเทอะ ฉี่ไปฉี่ขาตู้บ้างฉี่พื้นบ้างมีกลิ่น เราจะจะลองใช้ไดกิคลีนนะครับ มาเช็ดทำความสะอาดดูว่า มันจะดับกลิ่นฉี่โมโม่ได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดู วิธีผสมนะครับ น้ำยาหนึ่งฝาต่อน้ำห้าลิตรผสมได้เลย เดี๋ยวเรามาเช็ด ท็อปครัวกัน เพราะว่าเป็นน้ำยาทำความสะอาดสะอาดได้ ทุกสภาพพื้นผิว มันช่วยฆ่าเชื้อราและเชื้อโรคด้วย แบคทีเรียด้วย ก็ รู้สึกว่า ดีมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็ถูพื้นแล้วก็ไม่เหนียวเท้าด้วย แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยและที่ดีมากๆเลยก็คือไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเรา ก็ใครอยากจะลองใช้ไดกิคลีนก็เชิญได้นะครับ